แต่พิกัดร้านข้าวมันไก่เจ้าเด็ดในพัทยาที่ต้องไปโดน จะมีร้านไหนเด็ดร้านไหนปังกันบ้างเตรียม save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลยค่ะ ตรงสี่แยกพัทยากลางสาย2ทางลงชายหาดพัทยา
จะมีร้านข้าวมันไก่อยู่เจ้าหนึ่งนะคะบีไม่รู้ว่าจะเรียกตำนานไหมแต่เขาเปิดมานานกว่า 40 ปี
อยู่ข้างหลังโรงพยาบาลเมโมเรียลพัทยานี่เอง ร้านนี้เลยค่ะ เจ๊จ๋าข้าวมันไก่ ร้านขวัญใจชาวพัทยานะคะ ตอนนี้เนี่ยเขาไปเปิดอีกหนึ่งสาขานะ อยู่ตรงเซเว่นเรือพัทยาใต้สองร้านนี้เวลาจะต่างกันนะคะใครที่ชอบบรรยากาศแบบเก่าๆนะคะ ตื่นเช้าๆนะบีแนะนำให้มาที่นี่เลย แต่ถ้าใครที่ตื่นสายๆนะบีแนะนำให้ไปสาขา2นะคะเพราะว่าร้านนั้นจะเปิด 24 ชั่วโมงส่วนร้านนี้จะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง5โมงเย็น
ร้านนี้นะคะบอกเลยว่าไก่เขาไม่มีแห้งนะจ๊ะแล้วเขาไม่ทุบไก่ด้วยนี่ดูหนังคอลลาเจนฉ่ำๆแต่ทีเด็ดที่อยากให้ลองเลยก็จะเป็นตัวน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปเขานะคะน้ำจิ้มเขาจะออกแบบกลิ่นขิงหอมๆเวลาทานกับไก่ที่ติดหนังฉ่ำๆนะบอกเลยว่ามันฟินมากเป็นร้านที่กินมาตั้งแต่เด็กนะแต่ว่ารสชาติยังเหมือนเดิมแล้วอีกอย่างสำหรับบีนะข้าวมันไก่จะอร่อยยังไงอะถ้าน้ำซุปไม่อร่อยมันก็คือจบแต่ร้านนี้นะคะน้ำซุปเขากลมกล่อมมันจะออกหวานๆหอมๆนิดๆ
และอีกเมนูที่ไปทีไรนะคะ ต้องสั่งคู่กับข้าวมันไก่นะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูเด้งบอกเลยว่าอร่อยมากแล้วตัวหมูเขาเด้งกรึบมากตัวน้ำซุปเขาจะมีความเปรี้ยวๆอมหวานนะคะ ได้กลิ่นมะนาวหอมๆสดแล้วสดชื่นมากเป็นร้านที่ไปกี่ทีนะคะ ก็ยังฟินเหมือนเดิมเหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยอะเพราะว่ากินมานานมากจริงๆ ร้านนี้อยากแนะนำ
ใครที่อยากลองมาทานนะคะ ก็มาดงกันได้
ถ้าหากมาทางสุขุมวิทพัทยากลางนะคะขับตรงลงมาก่อนถึงสี่แยกพัทยากลางสาย2ร้านเขาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ อยู่ติดกับร้านขายยา สาขานี้เป็นสาขาแรกนะคะ จะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง5โมงเย็น ในที่สุดก็ได้มาลองค่ะข้าวมันไก่โพธิสาร 12 ของดีนาเกลือพัทยา ร้านนี้นะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านในตำนานของพัทยาเลยนะ ไก่นุ่มหนังฉ่ำน้ำจิ้มดี เปิดมานานกว่า 20 ปี แต่ว่าเชื่อไหมว่าบีไม่เคยมาลองเลย ขับรถผ่านทีไรนะคะ เห็นคนแน่นร้านตลอด พอได้มากินนะจะบอกว่าไม่แปลกใจเลยทำไมคนถึงแน่นร้านตลอด ไก่เขานุ่มหนังฉ่ำน้ำจิ้มดีที่สำคัญน้ำซุปคือเลิศสั่งเบิ้ลกับเพื่อนมาอีกคนละถ้วย เคยคิดว่าข้าวมันไก่นะความอร่อยมันอยู่ที่หนัง แต่พอลองกินของเพื่อนสาวที่แบบสั่งไม่มีหนังนะแกเอ้ยไก่เขายังนุ่มแถมราคาดีด้วยนะ เริ่มต้นที่ 50 บาทอ้อแล้วนอกจากข้าวมันไก่นะที่นี่เขามีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะ เนื้อหมูเขาคือมันเด้งมันนุ่มมากอ่ะ บอกเลยนะใครยังไม่เคยกินนะคะ ไปลองสักครั้งรับรองว่าติดใจแน่นอน แต่ขอเตือนก่อนนะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยคือคนแน่นมาก รอนานแน่นอนใครหิวก็คือผ่านไปก่อนเลยจ้ะร้านเขาจะเปิดตั้งแต่5โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน
อยู่พัทยามาตั้งแต่เกิดนะคะเพิ่งรู้ว่าตรงสี่แยกชัยพรวิถีเขามีร้านนี้ด้วย เป็นร้านข้าวมันไก่ตอนค่ะ ที่มีพวกข้าวหมูกรอบหมูแดงขาหมูพะโล้อร่อยมากหรือถ้าใครอยากจะกินเป็นเส้นนะคะ ที่นี่เขามีบะหมี่ขาหมูพะโล้ด้วยนะ แถมราคายังดีๆนะคะ เริ่มต้นที่ 50 บาทอ๋อพวกข้าวยำไก่แซ่บไก่ต้มก็คือมีร้านนี้เลยค่ะข้าวมันไก่เมืองชน ร้านเขาจะตั้งอยู่ตรงสี่แยกชัยพรวิถีเปิดมานานกว่า 12 ปี แต่ว่าสูตรร้านนี้นะคะเฮียบอกว่าเป็นของพ่อเฮียเองรวมสิริแล้วถือว่าเป็นการต่อยอดมากว่า 30 ปี แถมร้านนี้เขายังเป็นขวัญใจกรรมกรใครกลัวกินข้าวแล้วไม่อิ่มนะคะ บอกเฮียได้เดี๋ยวเฮียเพิ่มข้าวให้แบบแน่นๆ เอาไว้อิ่มกันไปเลยใครอยากลองก็ไปโดนกันได้นะคะ ร้านเขาจะตั้งอยู่ตรงสี่แยกชัยพรวิถีนะคะ เปิดตั้งแต่6โมงเช้าจนถึงบ่าย3โมง
หลังจากที่ลงโพสต์ไปคือแตกแตนมากกับร้านข้าวมันไก่จับกังข้าวมันไก่ป้าเก๋บนเขาทับพระยาร้านนี้การันตีมาหลายเสียงมากว่าของเขารสจริงปะค่ะไปร้านข้าวมันไก่ป้าเก๋กันจะบอกว่าร้านข้าวมันไก่ป้าเก๋นะคะ
ร้าน
ไก่คือนุ่มมากแบบง่ายมากเธอดูสิสับสับสับแป๊บเดียวก็คือเนื้อร่อนออกมาแล้วจานสีขาวแบบนี้นะคะจานละ50
หลอก จาน
บาทค่ะ แต่พีนะคะสั่งเป็นข้าวมันไก่ต้มพิเศษ1นะคะแล้วก็อีกจานหนึ่งเป็นข้าวมันไก่รวมนะคะก็คือมีทั้งทอดแล้วก็ต้มในจานเดียวกันนะคะจานละ60
คะ จาน
บาทเท่านั้นกระซิบว่าข้าวมันของที่ร้านเนี่ยกลิ่นหอมยั่วสุดๆเลย
แอบ
ไม่พูดพร่ำในที่สุดข้าวก็มาแล้วค่ะ ป้ายังมีการหันมาบอกอีกนะคะว่าลูกไม่อิ่มตักข้าวเพิ่มได้นะคะลูก
ถ้า แต่ลูก
ยังหันไปบอกว่าขอกล่องโฟมได้ไหมจ๊ะดูทรงไม่หมดแน่นอนแต่น้ำจิ้มที่เนี่ยอร่อยจริงแกฉันไม่อยากพูดเยอะแต่ให้ดูบรรยากาศเอาลูกค้าเข้าออกตลอดมีต่างชาติด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดแล้วก็รายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะจ๊ะบาย
ดู แก
ที่ตลาดโสพลพัทยาจะมีร้านข้าวมันไก่เจ้าเด็ดอยู่ร้านหนึ่งตอนนี้ที่ร้านเขาขายไก่ต้มน้ำปลาข้าวหมกไก่เพิ่มมาด้วยหนึ่งร้านข้าวมันไก่ร้านเด็ดในพัทยาเลยเขาเปิดมานานมากๆร้านที่จอยกินตั้งแต่สมัยเรียนเลยอะอยากรู้แล้วว่าสิไปร้านไหนบอกเลยต้องรีบตามจะมาแล้วจ้าวันนี้เอ็มไปกับจอยจะพาไปที่ตลาดโสพลนะคะพามากินร้านข้าวมันไก่ร้านเด็ดร้านนี้มีชื่อว่ารุ่งทิพย์ข้าวมันไก่นะคะราคาข้าวมันไก่เขาจะเริ่มต้นที่50
แถม กับ เป็นอีก ร้าน เป็น อะ มา หา ร้าน รัก
บาทอยากกินพิเศษก็สั่ง60ไปเลยบอกว่าไก่ที่ร้านนี้เขาใช้ส่วนน่องติดสะโพกเลยว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่อร่อยที่สุดในร่างกายไก่แล้ว
ใคร จะบอก บอก
จอยสั่งแบบผสมแบบ mix กันไปเลยไก่ต้มไก่ทอดใครที่
ทั้ง ทอด
love กินไก่ต้มน้ำปลานะคะ ก็มาสั่งที่นี่ได้บอกว่าไก่ต้มน้ำปลาเขานะเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำมาก
บอก เปิด
หม้อมาทีนะน้ำซุปนี่หอมหอมน้ำซุปกระดูกไก่แบบของแท้เราสามารถขอกระดูกเขาได้ด้วยนะนี่เลยได้มาแล้วจ้า
เป็น เรา นี่ รัก
ราดน้ำจิ้มกันแบบฉ่ำๆไปเลยใครที่ยังไม่เคยมาลองร้านข้าวมันไก่ร้านนี้นะบอกเลยว่าต้องตามจะมาอีต้มก็ดีไก่ทอดก็อร่อยนะคะ
ใคร นะ ไก่ นี่นะ
ส่วนจานนี้จะเป็นไก่ต้มน้ำปลาบอกเลยว่าน้ำจิ้มที่ร้านเขานะเด็ดมากเนื้อไก่นี่รุยนุ่มชุ่มฉ่ำสุดๆซุปนี่เสิร์ฟมาร้อนๆแบบควันขโมงซุปกระดูกหอมๆแบบหวานเจี๊ยบใครที่อยากแทะกระดูกนะคะ
บอก เนื้อ น้ำ น้ำ ใคร
ก็ขอที่ร้านเขาได้เลยขอเยอะนะเพราะเดี๋ยวกระดูกใจหมดจะมาได้เลยจ้าที่ร้านข้าวมันไก่ลุงขายอยู่ที่ตลาดโสพลนะคะร้านเปิดทุกวันน่าจะเปิดช่วงเย็นนะคะตามจะมากันแล้วบ๊ายบาย
แต่อย่า ตามจะ ทิพ รัก ตาม
เผื่อใครยังไม่รู้นะคะว่าในซอยเทคนิคพัทยา 15 เนี่ยเขามีร้านข้าวมันไก่สิงคโปร์อยู่เจ้าหนึ่งบอกเลยว่าไก่เขานุ่มมาก ตัวไก่เขามาแบบเจลลี่มากอะทุกคนแถมร้านนี้เขายังมีเมนูในตำนานอย่างข้าวปลิดวิญญาณอะเชื่อว่าใครเป็นเด็กยุค 90 นะต้องรู้จักเมนูนี้
และยังมีเมนูอื่นๆให้เลือกทานอีกเพียบ
ร้านนี้เลยค่ะฮะแซเซ้งตัวร้านเขาจะตั้งอยู่ใกล้กับทางออกสุขุมวิทพัทยา 15 อยู่ในซอยเดียวกับโรงเรียนเทคนิคพัทยา
ที่จอดให้ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างร้านเลยค่ะกันที่เมนูแรกค่ะข้าวมันไก่สิงคโปร์ซึ่งตอนนี้นะคะ
เขาจัดโปรโมชั่นเซ็ตข้าวมันไก่แค่ 75 บาท เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำซุปผักกาดนะคะ แล้วก็น้ำจิ้ม3แบบ
นอกจากตัวไก่เขาจะนุ่มเด้งเจลลี่แล้วนะ อีกอย่างที่ชอบมากก็คือตัวข้าวมัน
เขาอบมากับสมุนไพรนะมันหอมมาก แถมตับร้านนี้เขายัง creamy มากๆ จิ้มกินกับซอสขิงบดสิงคโปร์นะ บอกเลยว่าโคตรเข้ากันเข้ากัน ส่วนจานนี้ก็ทีเด็ดไม่แพ้กันค่ะ ข้าวปลิดวิญญาณบอกเลยว่าเด็ก 90 อย่างเราต้องรู้จักจานนี้ หมูแดงฉ่ำมากนี่ราดไปกับซอสสูตรพิเศษของร้านโปะไข่ดาวที่ทอดมากับน้ำทานพร้อมกันแล้วมันฉ่ำปากมาก ส่วนจานนี้จะเป็นข้าวผัดกวางโจวค่ะ
ข้าวผัดสไตล์จีนที่ใส่กุนเชียงหั่นเต๋า top ด้วยหมูแดงและกุ้งสับ
รสชาติจะออกหวานนิดๆหอมกระทะมาก พวกเมนูอื่นๆก็มีให้เลือกทานเยอะมากนะคะ นี่อันนี้เป็นหมูสามชั้นผัดพริกเกลือนะคะ บอกเลยว่าจานนี้อร่อยมากรสชาติจะออกเค็มๆนัวๆค่ะ ส่วนจานนี้จะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบทานกับน้ำซอสของทางร้านนะคะเข้มข้นมาก พวกซุปก็มีนะคะ เป็นต้มมะระกระดูกหมูกับต้มฟักมะนาวดอง แถมที่นี่เขายังมีของหวานให้กินฟรีเป็นลอดช่องสิงคโปร์กับเฉาก๊วย
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านข้าวมันไก่ที่บีชอบมาก ใครอยากทานของอร่อยแบบนี้นะ ก็ไปโดนกันได้
ร้านเขาเปิดตั้งแต่7โมงครึ่งจนถึง4โมงเย็น
ทำดีทำถึงบอกเลยว่าต้องมีกลับมาซ้ำแน่นอน มาค่ะวันนี้นะคะบีขอมาป้ายยาร้านข้าวมันไก่เจ้าดังที่เปิดมานานแล้วนะคะ อยู่บนเขาพระตำหนักซอย 5 อร่อยแล้วก็วิวดีด้วย ร้านนี้เลยค่ะ เขาชื่อว่าข้าวมันไก่สุโขทัยเขามีทั้งข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะคะ แล้วก็มีข้าวยำไก่แซ่บด้วย อย่างวันนี้บีก็สั่งเป็นข้าวมันไก่ต้มค่ะ บอกเขาว่าเน้นขอเป็นส่วนสะโพกนะขอหนังฉ่ำๆและจะบอกเลยว่าที่นี่นะคะเขาไม่ทุบไก่หรือว่าทำให้ไก่แบนนะ และจานนี้นะคะ บอกเลยว่าแค่ 50 บาทนะคะ ใส่ไส้ใส่เครื่องมาให้อย่างฉ่ำและอีกอย่างที่ชอบมากก็คือน้ำซุปที่นี่เขาเป็นสีเหลืองทองนะคะ เป็นน้ำซุปซี่โครงไก่นะคะ ที่ใส่สมุนไพรมาด้วย
ร้านนี้นะคะ ถ้าใครกลัวไม่อิ่มนะบอกเลยว่าน่าจะอิ่มที่ซุป เพราะว่าเขาตักมาให้ถ้วยเบลเลอร์ตอนที่เขายกมาเสิร์ฟนะคะ บอกเลยว่าน้ำลายจะไหล สีสันคือน่ากินมากอ๋อแล้วบีขออวยยศให้กับน้ำจิ้มเขาค่ะอย่างเด็ด
กินกับข้าวมันไก่ฉ่ำๆนะ พูดเลยว่าแสงออกปาก
ใครยังไม่เคยลองนะคะ มาโดนกันได้นะ ร้านเขาเปิดทุกวันนะ ตั้งแต่5โมงเย็นจนถึง3ทุ่มอยู่ที่เซเว่นซอย 5 เขาพระตำหนักเลยจ้า
ก็นอกจากมีข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่ตอน แล้วก็มีเป็นพวกไก่ทอดด้วย
จ้ามีไก่ทอด ไก่ต้ม ไก่รวม แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำ เป็นเกาเหลารวมอะไรพวกนี้ได้ครบหมดเลยลูก แต่ว่าลุงไม่ได้เอาเครื่องในมาเท่านั้นแหละ เพราะว่าเครื่องในอากาศมันร้อน
มาก็จะเจอเลย ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่7โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะคะ
เกาเหลา
ก็นอกจากมีข้าวมันไก่ มีข้าวมันไก่ตอน แล้วก็มีเป็นพวกไก่ทอดด้วย
จ้ามีไก่ทอด ไก่ต้ม ไก่รวม แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ต้มยำ เป็นเกาเหลารวมอะไรพวกนี้ได้ครบหมดเลยลูก แต่ว่าลุงไม่ได้เอาเครื่องในมาเท่านั้นแหละ ทุกอย่างมันจะเป็นอาหารปรุงสุกที่ สะอาดใช่โดยเฉพาะเลือดเนี่ยมันจะต้องต้มอยู่ตลอดไม่งั้นแล้วมันจะทำให้แบบมีกลิ่นบ้างอะไรบ้าง นี่เลือดนี่จะต้มอยู่ตลอดเวลา ไม่ต้องกลัวเรื่องเลือดเนี่ยที่ร้านเนี้ย
เลือดสะอาดต้มตลอดเวลา
ต้มร้อนตลอดเวลา ครับผมตุ๋นอยู่ตลอดเลยเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลือดนี่ไม่ต้องกลัวว่าจะเหม็นคาวหรือว่าจะ ไม่สุกอะไรไม่มีเพราะว่า
อันนี้เป็นแบบสั่งกลับบ้านนะคะพี่สั่งเป็นพิเศษนะทุกคน ชิ้นใหญ่มาก